CPMX เกิดจากการผนึกกำลังระหว่างบริษัท CP Retailing จำกัด และสายงาน CAFM ซึ่งเป็นข้อต่อการเติบโตที่สำคัญขององค์กร เพิ่มยอดขาย ลดรายจ่าย ด้วยทีมขับเคลื่อนคุณภาพ เพื่อให้มั่นใจในการมุ่งสู่เส้นชัย โดยขอแนะนำทีมขับเคลื่อน CPMX ประกอบด้วย ดร.สกลธร นทีสวัสดิ์ ที่ปรึกษาคณะเจ้าหน้าที่บริหาร พร้อมเปิดโอกาสรวมงานเป็นหนึ่งเพื่อ CPMX คุณวิโรจน์ วงศ์ดีเลิศ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ สำนักบริหารทรัพย์สินองค์กร งานดี คนเด่น เน้นเข้าเส้นชัย คุณนิติพร นิติสารวงศ์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ สำนัก Construction Management รวมใจเป็นหนึ่ง ก่อสร้างเร็ว เน้นคุณภาพ งานมาตรฐาน ไร้งานคอ ลูกค้าพอใจ คุณวีรพันธ์ ทองดี ผู้จัดการทั่วไปด้าน Corporate Architecture ศูนย์รวมการออกแบบ ใช้งานสะดวก สวยมีระดับดังคับประเทศ ต้อง CPMX คุณเจริญชัย ทวีวัฒนกิจประวร ผู้จัดการทั่วไปอาวุโส สำนักพัฒนาร้านสาขา เฉียบคมในงานวิศวะ พร้อมทักษะด้านพลังงาน คุณฉัตรชัย วิไลรัตนสุวรรณ ที่ปรึกษาคณะเจ้าหน้าที่บริหาร มุ่งมั่นด้วยใจ สร้างเครือข่ายพันธมิตรธุรกิจบริการ คุณวิโชติ คงคติธรรม ที่ปรึกษาคณะเจ้าหน้าที่บริหาร เข้าใจ เข้าถึง ยอดขายเข้าเป้าหมาย คุณภพสร ธนสร รองกรรมการผู้จัดการ ภาพลักษณ์อาจดูนิ่ง ทุกสิ่งอยู่ที่การเจรจา พร้อมพาคนและผลงานสู่เป้าหมาย คุณเชิดพงษ์ ด่านยุทธศิลป์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ สำนักพัฒนากระบวนการธุรกิจ พร้อมมัดทุกกลยุทธ์ สนับสนุนทุกผลงาน หลอมรวมเป็น CPMX คุณวรายุทธ โพน้อย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ สำนักธุรกิจขายต่างประเทศ ลูกค้าต้องมาก่อน พร้อมทุกสถานการณ์เพื่อ CPMX คุณนวพัฒน์ บุญวิทยาลิขิต ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ สำนักขายอุปกรณ์และบริการ เรื่องงานขายไว้ใจเรา CPMX พร้อมสนับสนุนการขยายธุรกิจลูกค้าทั่วประเทศแบบครบวงจร คุณสมใจ ธรรมตรีรัตน์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ ด้านจัดซื้อในประเทศและจัดจ้าง มุ่งมั่นสรรหา เน้นเจรจาที่ดี มีจริยธรรม ทำเพื่อลูกค้า คุณวิเชียร จึงวิโรจน์ กรรมการผู้จัดการร่วม บริษัท CPALL จำกัด มหาชน และกรรมการผู้จัดการ บริษัท CP Retailing จำกัด หลอมรวม CPMX แบบไร้รอยต่อ ด้วยใจเป็นเถ้าแก่ พร้อมส่งมอบผลงานมืออาชีพเพื่อ CPALL และพวกเราทุกคน พวกเราทุกคนพร้อมผนึกกำลังรวมกันเป็นหนึ่ง เคียงข้าง CPALL เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป